Warhammer 40K วันละนิด ในจักรวาลอันมืดมิดของ Warhammer จักรวรรดิมวลมนุษย์นำโดยองค์จักรพรรดิ Emperor of Mankind ได้ทำสงครามรวมดาวต่างๆ และมนุษย์อีกมากมาย ด้วยกองทัพอันมากมายมหาศาล ทั้งเหล่าไพรมาร์ค สเปซมารีน และทัพที่สำคัญที่สุด ทหารมนุษย์ธรรมดา หรือ Imperial Guard Imperial Guard หรือ Astra Militarum คือกองทหารมนุษย์ ซึ่งเป็นทัพหลักในการทำศึกต่างๆ รวมถึงเป็นกองกำลังในการป้องกันจักรวรรดิจากภัยต่างๆ อีกด้วย ซึ่งเหล่าทัพที่เป็นที่รู้จักของหลายๆ คนก็จะมี Cadia Shock Troops Catachan Jungle Fighter และ Deathkorps of Krieg Imperial Guard ถูกขนานนามไว้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของจักรวรรดิ หากไม่มี Space Marine จักรวรรดิจะล่มสลายภายใน 1 ปี แต่ถ้าหากไม่มี Imperial Guard จักรวรรดิจะล่มสลายภายใน 7 วัน เพราะในกองทัพ Imperial Guard ถือว่ามีจำนวนมากที่สุด จนถูกเรียกอีกฉายาหนึ่งว่า ค้อนขององค์จักรพรรดิ และทัพนี้จะใช้กลยุทธ์ร่วมกันหนึ่งอย่างคือ จำนวนที่มากมายมหาศาลแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง